บนโซเชียลแชร์เตือนว่าคนที่กระดูกสันหลังคดไม่ควรทำ4สิ่งต่อไปนี้ ยกของหนัก นั่งท่าที่ผิด นั่งไขว่ห้างหรือนั่งพับเพียบ และทำกิจกรรมกระแทกหลังหรือกีฬาผาดโผน ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับ 4 สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อกระดูกสันหลังคดนี่จริงเหรอครับ
โดยภาพรวมจริงบางส่วน บางกรณีก็ไม่ควรทำ บางกรณีก็ทำได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับลักษณะความคดของแต่ละคน แล้วก็อายุหรือความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยค่ะ
ข้อแรกเขาบอกว่าถ้ากระดูกสันหลังคดไม่ควรยกของหนัก แบกของหรือสะพายกระเป๋าหนักมากที่หลังจริงเหรอครับ
ถ้าหากว่าเป็นคนที่โตแล้วไม่ใช่เด็กๆ การยกของการแบกการถือของก็ควรจะทำได้ เพราะว่าตัวกระดูกเนี่ยมันไม่โตไม่เพิ่มความคดแล้ว แต่ถ้าหากว่าในเด็กๆ ตัวอย่างเช่น วัยรุ่นหรือก่อนวัยรุ่น แล้วจะต้องถือกระเป๋านักเรียนหนักๆข้างเดียวแล้วตัวเอียงเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะทำให้กระดูกสันหลังคดมากขึ้นได้ ในกรณีที่เด็กถือในข้างที่มันไปเพิ่มแรงกดบนฝั่งที่เขาเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เด็กเนี่ยถือกระเป๋าแบบสะพายกระเป๋าข้างใดข้างหนึ่ง แต่อาจจะให้ใช้เป้แทนหรือใช้กระเป๋าลากแทน
แต่เมื่อต้องยกของหนักต้องทำให้ถูกท่าและปลอดภัย
การยกของหนักก็ควรจะต้องทำให้ถูกท่า เพราะว่าคนที่มีกระดูกสันหลังคดเนี่ยอาจจะมีความไม่สมดุลของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสองข้าง เพราะฉะนั้นการยกการหมุนเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บมากกว่าคนอื่นได้ เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ข้อ 2 ถ้ากระดูกสันหลังคดไม่ควรนั่งในท่าที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานาน นั่งท่าเดิมซ้ำๆจริงไหมครับ
ค่อนข้างจริงนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนที่กระดูกสันหลังคดเนี่ยเขาจะชอบนั่งท่าเดิมแล้วนั่งในท่าที่สบายสำหรับเขาก็คือท่าที่มันเพิ่มมุมคด ท่าที่มุมคดมันไปทางด้านนั้น เช่นนั่งเอียงไปฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็จะชินอยู่ในท่าที่เอียงแล้วมุมคดนั้นเนี่ยค่ะมันอาจจะเพิ่มขึ้นได้จากการใช้งานก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับท่าการจัดเก้าอี้โต๊ะของตัวเองทำให้มันเกิดความสมมาตรของสองข้างเนาะใช้ร่างกายเท่ากันไม่เอียงอยู่ในฝั่งหนึ่งหรือแม้แต่คุณดูเบาะที่คุณนั่งก็ได้ค่ะว่ามันยุบไปฝั่งหนึ่งจริงๆหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันยุบก็หาอะไรมารองให้มันสมดุลเท่ากันสักหน่อยเสริมให้สะโพกเนี่ยมันตรงขึ้น
ข้อ 3 ถ้ากระดูกสันหลังคดไม่ควรนั่งไขว่ห้างหรือนั่งพับเพียบจริงเหรอครับ
เป็นเรื่องจริงบางส่วน เพราะว่าจริงๆเนี่ยการบริหารร่างกายด้วยการนั่งพับเพียบเป็นหนึ่งในท่าทางที่แก้กระดูกสันหลังคดที่เอวได้ ตัวอย่างเช่น กระดูกสันหลังคดที่เอวไปทางด้านซ้าย สิ่งที่คุณถนัดก็คือคุณจะยื่นนั่งพับเพียบไปทางด้านขวา แล้วเอวมันก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายมากขึ้น อันนี้ห้าม สิ่งที่ควรจะทำก็คือเอาขากลับมาทางด้านซ้ายแล้วกระดูกเนี่ยค่ะมันจะเอียงกลับมาทางด้านขวา อันนี้เป็นการดัดกระดูกแล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังคดลดลงได้ ส่วนการนั่งไขว่ห้างจะเป็นท่าที่ทำให้มีน้ำหนักลงที่ก้นไม่เท่ากัน ซึ่งคนที่มีกระดูกสันหลังคดอยู่แล้วจะทำให้คดเยอะขึ้น เพราะว่าเอวมันจะยักขึ้นฝั่งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับพับเพียบนะคะ ก็คืออาจจะไขว่ห้างเปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่ง หรือถ้าจะให้ปลอดภัยคือไม่นั่งไขว่ห้างนั่งตัวตรงดีกว่า
และข้อ 4 ถ้ากระดูกสันหลังคดไม่ควรทำกิจกรรมที่มีการกระแทกต่อกระดูกสันหลังโดยตรง เช่น กีฬาผาดโผน
จริงๆกีฬาผาดโผนมันก็เป็นกีฬาที่อันตรายสำหรับกระดูกสันหลังของทุกคนอยู่แล้วนะคะ เช่นมีแรงกระแทกกระโดดจากที่สูงอะไรพวกนี้เนาะ คนที่กระดูกสันหลังคดความเสี่ยงอาจจะไม่ได้เยอะกว่าคนที่มีกระดูกสันหลังปกติ อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่านิดหน่อยก็คือถ้าเกิดมันถูกกระแทกลงมาในลักษณะที่มันเอียงเยอะขึ้น กีฬาบางอย่างทำให้กระดูกสันหลังคดเยอะขึ้น ถ้าคุณเป็นอยู่แล้ว หรือทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดถ้าคุณฝึกเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นในนักกีฬาถ้าเขาเสี่ยงที่จะเป็นอย่างนี้จะแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อหลังจากเล่นกีฬาเพื่อ balance ร่างกาย
อย่างไรก็ตามอาจารย์มีคำแนะนำเพิ่มเติม
รักษาท่าทางของตัวเองให้อยู่ในท่าที่ตรง อยู่ในท่าที่ดีอยู่เสมอ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือไม่ทำท่าอะไรที่ปล่อยให้ตัวกระดูกมันเอียงมากขึ้น คือมันอาจจะต้องมีสติที่จะเตือนท่าทางของตัวเองมากกว่าคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็นกระดูกสันหลังคดหรือคนที่เริ่มที่จะเป็นเตือนตัวเองเอาไว้ ตัวอย่างเช่น สมมติว่ากระดูกสันหลังช่วงอกเนี่ยมันเอียงไว้ด้านขวา เวลานั่งเราจะให้เขาเลื่อนตัวเอียงมาทางด้านซ้าย เอียงแบบนี้เลยค่ะ อย่างเช่นนั่งเท้าบนโต๊ะ บางทีคนกระดูกเอียงขวาเนี่ยค่ะเขาจะชอบนั่งแบบนี้ เอาโต๊ะเท้าแบบนี้ เราก็จะบอกเขาว่าให้เอียงเลื่อนอกเนี่ยมาทางด้านซ้ายเก็บอกเข้ามาแบบนี้ มันก็ทำให้กระดูกเนี่ยมันดูตรงมากขึ้น
แต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ 4 สิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังคดนี่เป็นยังไงครับ
เป็นเรื่องที่จริงบางส่วนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะแชร์เนี่ย บางเรื่องก็อาจจะต้องแก้ไขรายละเอียดให้ถูกต้อง เพราะว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงสำหรับทุกๆกรณีเสมอไปค่ะ
ดูแลสุขภาพตามข้อเท็จจริง ช่วยให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์